ลาวใกล้เจ๊งครับ รัฐบาลขอบริจาคทองคำชาวเน็ตถกลั่นให้ไปก็เข้ากระเป๋าผู้บริหารครับ ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ลงของเราให้ด้วยนะครับ เรื่องนี้คุณผู้ชมสำนักข่าวดังอย่างซินหัวนะครับก็มีการรายงานเอาไว้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชมนะชาวลาวไม่ต้องมาด่าผมนะครับอ่าลูกพี่จีนของคุณนะครับสำนักข่าวซินหัวเขาเป็นคนรายงานเองนะครับเขาบอกไว้ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมทางการลาวเนี่ยนะครับมีแผนที่จะจัดตั้งธนาคารทองคำขึ้นมานะฮะเพื่อสร้างทองคำสำรองของประเทศครับที่จะช่วยเพิ่มเสถียรภาพให้แก่ค่าเงินกีบของลาวนะฮะนอกจากนี้คุณผู้ชมการจัดตั้งธนาคารทองคำเนี่ยนะครับจะช่วยสนับสนุนวิสัยทัศน์ของรัฐบาลลาวนะครับในการพัฒนาศักยภาพทางการเงินและก็เศรษฐกิจรวมถึงเพิ่มการระดมทุนและก็สภาพคล่องของประเทศนะครับซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็เอาชนะความท้าทายทางการบริหารทางการเงินในปัจจุบันนะครับโดยธนาคารทองคำของลาวเนี่ยคุณผู้ชมจะอนุญาตให้ทั้งบุคคลแล้วก็นิติบุคคลเนี่ยนะครับสามารถเข้าฝากทองคำได้นะครับพร้อมให้บริการทางการเงินรูปแบบอื่นด้วย ซึ่งจะเป็นการสร้างบทบาทในฐานะสถาบันกลางในตลาดทองคำลาวนะฮะนอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีการคาดการณ์ด้วยนะครับว่าธนาคารทองคำของลาวคุณผู้ชมจะเริ่มต้นการดำเนินกิจการในระยะแรกภายในเดือนกันยายนนี้ฮะแล้วก็จะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ครับซึ่งทางเพจลาวมองไทยคุณผู้ชมก็ได้แชร์เรื่องนี้มานะครับพร้อมกับแปะข้อความไว้บอกว่าตอนนี้นะฮะถึงเวลาแล้วครับซึ่งคนลาวผู้รักชาติทั้งหลายเนี่ยนะจะออกมากู้วิกฤตของประเทศนะด้วยการบริจาคทองคำเข้าธนาคารทองคำเพื่อนำไปเป็นทุนสำรองแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแอดว่าวิธีนี้ได้ผลมากกว่าแคมเปญ save เงินกีบอีกนะฮะซึ่งก็ไปอ่านจากต้นทางคุณผู้ชมก็มีคนลาวหลายคนเขาก็ไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่นะครับและหลายคนบอกอ้าวกูให้ไปรัฐบาลแม่งลึบของกูแน่อะไรประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่งก็ยังมีชาวลาวคนหนึ่งนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์พูดถึงประมาณว่าเนี่ยไอการเปิดธนาคารทองคำเนี่ยมันก็มีผลดีนะเขาบอกว่าไอการตั้งธนาคารทองคำเนี่ยมันก็ดีนะเพราะว่าจะช่วยลดปัญหาปั่นข่าวให้แตกตื่นนะจนแห่ขายทองแล้วก็ช้อนก่อนราคาขึ้นขายเอากำไรนะคนได้ประโยชน์เต็มๆเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านค้าทองคำซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วแต่ก็ไม่ยอมรับกันนะฮะส่วนแคมเปญใช้เงินกีบเนี่ยก็ทำกันมานานแล้วปล่อยไปเถอะเป็นกิจกรรมย่อยเชิงจิตวิทยาเพราะปัญหาหลักมันซับซ้อนกว่านั้นนะมีนักวิชาการสายการเงินการคลังของลาวเนี่ยเสนอแนวทางการแก้ไขไว้สี่วิธีด้วยกันนั่นก็คือการทำให้คนกลับมาใช้เงินกีบนะฮะอันดับที่สองก็คือการออกสกุลเงินหลักทรัพย์ต่างประเทศหนุนหลังนะฮะอันดับที่สามก็คือระบบตะกร้าเงินนะฮะเพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นได้และก็ค่อยกลับมาใช้ระบบตะกร้าเงินนะครับส่วนขั้นตอนที่สี่ก็คือการ kick off คุณผู้ชมก็คือการช่วยเหลือเงินตราต่างประเทศนะครับเป็นสรุปแบบย่อหวังว่าแอดมินเนี่ยจะเข้าใจได้ดีในฐานะที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาหลายเล่มย้อนกลับไปก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยสปป.ลาวเนี่ยมีอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจสูงถึง เจ็ด ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะถึงแม้ว่าจะรับมือโควิดได้ดีทางด้านของสาธารณสุขนะแต่ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าบริหารจัดการให้ห่วยแตกมากจนถึงขั้นกระทบทุกวันนี้นะฮะซึ่งอ่านไปอ่านมาเนี่ยเออมันก็ดูเข้าท่าเข้าทางเหมือนคุณผู้ชมจนมีคนไทยคนหนึ่งเข้าไปตั้งคำถามครับแล้วดันพี่ลาวคนนั้นเนี่ยเขาดันตอบไม่ได้หนีหายไปนะฮะโดยทางคนไทยคนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้เข้าไปตั้งคำถามประมาณว่าไอ้ข้อแรกเนี่ยไอ้ dollarization เนี่ยนะฮะมันทำให้คนกลับมาใช้เงินกีบยังไงช่วยตอบหน่อยได้ไหมในเมื่อดอลลาร์เนี่ยมันใช้แทนไปแล้วนะฮะส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือการทำ fixed exchange rate เนี่ยยังไงเนี่ยก็ทำไม่ได้นะฮะเพราะว่าไม่มี reserve แล้วนะฮะอีกอย่างเรื่องของ currency board เนี่ยจะทำได้ยังไงก่อนตอบนะข้อที่สามเนี่ยเราไม่ได้ใช้ currency basket นะเกิดเงินกีบมันอ้างอิงตาม currency อื่นๆทั่วโลกเนี่ยไม่ได้อิงแค่ currency อย่างเดียวนะฮะส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็คิดแต่จะขออยู่ดีนะสรุปอะกูเข้าใจนะแล้วก็รู้ด้วยว่ามึงเนี่ยมั่วชิบหายเลยนี่นะเหรอวิธีการแก้นะจะบอกอะไรให้ไอเติบโต เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแต่ จี ดี พี แค่กระจึงเดียวมันจะไปเทียบการเติบโตของประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้เลยนะและไอ้ที่พูดมาสามข้อเนี่ยเป็นเรื่องการเงินนะไม่ใช่เศรษฐศาสตร์เข้าใจสมัยครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมแกก็เลยเข้ามาตอบแก้เขินประมาณว่าเดี๋ยวค่อยมาตอบนะขอไปอยู่กับเมียก่อนอะไรประมาณนี้ โอ้โหของจริงว่ะคุณผู้ชม